พระเกจิดังแห่งเมืองขุนแผน พระครูสังฆรักษ์สมาน หรือหลวงปู่ธูป ญาณวโร เจ้าอาวาสวัดลาดน้ำขาว ตำบลสาลี อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันสิริอายุ แปดสิบห้า ปีพรรษา หกสิบเอ็ด พระเกจิอาจารย์ผู้สืบสายพุทธคมจากสุดยอดคณาจารย์ในอดีตหลายองค์ หลวงพ่อปั้น วัดพิกุลโสคัน หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อสังวัดน้ำเต้า หลวงพ่อเนตรวัดใหม่ หนองคด หลวงพ่อไวยวัดบรมวงศ์ ท่านมีนามเดิมว่าสมานใจเที่ยง มีชื่อเล่นว่าทูบ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภูมิลำเนาเดิมเป็นชาวบ้านลาดน้ำขาว อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี บุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องหกคนของนายทองและนางเปีย หลังจากที่มารดาคลอดท่านได้เพียง สิบหก วันก็เสียชีวิต พี่สาวคือนางบุญเรือนจึงรับหน้าที่ดูแลมาโดยตลอดตั้งแต่เล็กจนโต ช่วงชีวิตวัยเด็กติดสอยห้อยตามบิดาประกอบอาชีพรับจ้างต่างถิ่น และไปทำไร่ทำนาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นานหลายปี มีโอกาสร่ำเรียนอ่านเขียนบาลีและอักขระโบราณต่างๆจากลุงของท่าน ชื่อปู่ขันสาลีผล ย่างเข้าวัยหนุ่ม เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาวิทยาคมกับอาจารย์แปลก คฤหัสถ์จอมขมังเวท ที่อำเภอจอหอ จังหวัดนครราชสีมา ปีพศสองพันห้าร้อย อายุครบบวช ขอให้บิดานำไปเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดทรงกระเทียม จังหวัดสุพรรณบุรี แต่หลังจากบวชได้เพียงหนึ่งพรรษา ท่านจำเป็นต้องลาสิกขาออกมาคอยดูแลบิดามารดาที่ชราภาพ กระทั่งบิดาเสียชีวิต เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่ จึงหมดภาระทางครอบครัว จึงตัดสินใจหันหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อีกครั้งที่อุโบสถวัดบางซ้ายใน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระครูอดุลวรวิทย์ หลวงพ่อไวย วัดบางซ้ายใน เจ้าคณะอำเภอบางซ้ายในเป็นพระอุปัชฌาย์ พระปลัดเจริญ วัดบางซ้ายในเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระสมุทองหยด วัดบางซ้ายในเป็นพระอนุสาสนาจารย์ ได้รับฉายาญาณวโร ซึ่งแปลว่าผู้มีญาณอันประเสริฐ หลังจากนั้นได้จำพรรษาศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ที่วัดใหม่หนองคด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้จึงฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาวิทยาคมจากหลวงพ่อไวย เจ้าคณะอำเภอบางซ้ายใน พระอุปัชฌาย์ซึ่งเป็นสายวิชาหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอ รวมทั้งศึกษาเพิ่มเติมจากหลวงพ่อเนตรวัดใหม่หนองคด สายหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม จังหวัดสมุทรสงคราม
ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยมันว่าคนละอย่าง นี่มันเป็นนะไปตลอด
อืม
อ่านยาก
อ๋อเดี๋ยวให้พี่น้องอ่านให้ฟัง
หืม
อืมพี่น้องสนุก
อ่าน อ่านไม่ได้ อ่านไม่ได้
ผมดูไม่ยังดูไม่ออกตัวไหนตัวไหน
มัน มันไม่มันไม่มีไอ้นั่นมันต้องมีตัว ตัวสะกดมันเยอะจัด ถ้ามันเขียนเป็นภาษามันนะอ่านยาก หืม
นี่นี่นี่ยันอะไรครับหลวงปู่
ฮะ
นี่ยันอะไรครับ
อันนี้ลูกผสม
มาไอ้ไอ้นี่ใส่ไปให้มันเท่ไปอย่างนั้นเนี่ย
ถามเดียวจบไปน้องหน้าพอ
ไม่ต้องตอบ
หมดสิทธิ์ถามต่อนะครับ
ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องถาม แล้วเรื่องมันจะจบเลย
เรื่อง
ลิเกเล่นฉากเดียว มันจะขึ้นว่า เอเกมกัดสัตนามกันตาปุติปฏิปรกบริจุนิสรังรุสจัดมรโดวาดาฟัมกัมมัดอาดัม
แปลแปลว่าอะไรหลวงปู่
ไม่แปลไม่แปล ไม่แปล
<laughs> ไม่แปล
โคตรเหนียวเลยเนี่ย ภาษาเนี่ย
เอาไอโน่เอาปืนลอง
โคตรเหนียว
เอาปืนลอง
มึงดึงไม่ขาดนะ
ขณะพี่น้องอยู่ไกลยังจำไม่หมดแล้วผมอยู่ไกลผมจะจำหมดไหมเนี่ยปู่
ก็มันมีอะไรนะ ที่อะไรมาฝากนะ น้องพร
<laughs> เอาพรนะไม่เอาน้องพรนะ
มาใหม่ มาใหม่
ให้น้องพรซะแล้ว
เออ มันไม่มีเรื่องอะไรนะมีแค่ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งไปยิ่งดียิ่งมียิ่งมากไม่ยากไม่จนถ้าทำแล้วจะไม่จน
อ๋อ
จะไปเอาว่าของหลวงกระทูบของอาจารย์ดุสิตของหลวงพี่น้องอย่างเงี้ยนะเอาไปแล้วอันเนี้ยไปทำเออให้ไปเถอะมั่งมีสีสุข
อืม
เจริญรุ่งเรืองว่างั้นไม่ได้ทำกินเลยไปคอยแต่ไอ้กระถาตัวเนี้ยยันตัวเนี้ยไปนอนเอกเนกเจ็ดวันถ้าไม่ตายมาทำไมก็เอา
อืม อืม
ต้องไปทำกิน
ต้องไปทำกินอืม
เอออันเนี้ยก็ให้ไปค้าขายอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ใช่เอาของนั้นไปขาย
อ่าฮะ
พกไปแล้วไปขายของว่าเออมันขายได้เยอะคนมันจะมาลุมมันอย่างเงี้ย
ครับ
อืม อืม
นี่แนะแนวทางให้ไปเลยนะไม่ใช่ได้ของเอาหลวงปู่เอาของหลวงปู่ไปเนี่ยกูได้มาแล้วว่างั้นขายของก็ไม่ดีก็มึงไม่ได้ไปขายเลยโอ้โหของก็ไว้ที่บ้านนี่แล้วไปขายของของก็ไม่ได้ไปไอ้ที่หลวงตาทูบให้ไปเนี่ย
<laughs> อ่าอ่า อ่า อ่า
ไม่ได้เอาไปหรอกแล้วมึงจะไปขายอะไรแล้วก็กูอยู่บ้านนี่มึงไปขายของโน่นในตลาดนะกูจะไปรู้เรื่องนะ
อืม
โอ้ยกันว่าโอ้โหหลวงปู่เอาจริงๆนะมึงพกไปเลยใส่ไปเลยใส่กระเป๋าสตางค์ใส่กระเป๋าไอ้ ถัง สตางค์ไปเลยไปเออ พูดให้เพราะอย่างเดียวว่าไงขายของอะ
อืม อืม
แถมคนแถม
อืม
เอออย่างเงี้ย
อืม
ก๋วยเตี๋ยวทำน้อยจังเอาใส่ให้มากหน่อย เออเฮ้ยร้านโน้นนะใส่มากมึงไปกินร้านโน้นเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
อืม อืม อ่าอ่า
อ๋อ
อ่า
อ๋อนี่นี่คือเคล็ดลับ
เคล็ดลับเออ
อืม
เข็ดไม่รับแล้วต่อไปคัมภีร์นิวเอาไม่ลง
นะ นี่กำหนดมันมียัง ไอ้ที่ไอ้ที่ว่าเจ๊กชอบมันเยอะเราไปซื้อของซื้อหมูอย่างเงี้ย หรือจะพูดไปว่าไง โอ้เอาหรือแต่ราคาเท่านี้ว่าไงโอ้แถมให้หน่อยไอ้ที่แถมนั้นได้แล้วแต่ไอ้ที่ตัดนั้นไม่ถึงหรอก
อืม <laughs> อ่า
อยู่พออยู่กับแจ็คมา
อ่า
นะอยู่กับแจ็คมา ตัดนะไม่ถึงช่างกิโลขึ้นมาปุ๊บเอาใส่ปั๊บแถมนิดหน่อยไปตัดมาแถมหน่อยปั๊บ หรือจะบอกมานะอ้วนเอาหรือเท่านี้จะได้แล้วสองบาทนะ เอาเราแล้วสองบาทนะ แล้วถ้าสิบคนมันก็มีกำไรตั้งเยอะแยะแล้วแล้วมันซื้อมาไม่ถึงหรอก
อ๋อนี่เคล็ดลับใคร